ยามอนลงมาละมอนลงมาละ เออมันมันจะออกวิ่งออกกำลังกายแล้วเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นย่าทวดแล้ว
เออนั่นเอาแค่นั้นนะก่อนนะเก่งไม่เหลน
นี่มานี่มานี่ นี่
เอาเว้ย
นู่นนู่นใครมาแล้วใครมาแล้วใครมาแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอ้มีหมูเล่นนะวนะ
เออถ้ามีหมูเล่นเราอยู่จัง
เอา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  เอาเอา รู้จักมัน รู้จักอะไรอยู่ เฮ้ย ไม่จังเลย เอ้ย เบิ่งจัง
จ้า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 